ดูแลตัวเองและเต็มที่ได้ทุกวันด้วยแอร์ลีนผมชุ่มอุ่นแค่ เก้าสิบบาท ทุกคืนก่อนนอน
แคตตาล็อก Friday ขอเสนอ เครื่องหนีบผมอบไอน้ำ
ตีก่อนดิ
ใหม่ผมสวยด้วยระบบหมุนเวียนไอน้ำเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โทร ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ขอแคตตาล็อกฟรีแล้วสั่งซื้อได้เลย
อืมอย่าเฉียบมันดิเอาเร็วๆตีก่อน ตีให้แม่ดูก่อน
สั่งได้ด้วยระบบ
เร็ว
สัมผัส Ford Focus ใหม่รุ่น หนึ่งจุดหก และ สองจุดศูนย์ ลิตร
อืม
ต้น เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งวันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ซนเห็นไหม
อย่าหยุดสงสัย
พัง บอมแบนะ
จินตนาการ อย่าหยุด
เล่นดีๆครับ
อย่าหยุดคิด อย่าหยุดบ้า
เออเยี่ยมเลย
อย่าหยุด
นี่
อย่าหยุด
อาตีให้แม่ดูกัน
เอ ไอ เอส
ตีใช่
เทคโนโลยี สามจี ใหม่ให้
โอ้โห
ก้าวไปให้สุด เอ ไอ เอส สามจี
ความแห้งแล้งปัญหา
พี่จีครับ
การดูแล
ตี
เคลียร์ชวนคุณคืนความชุ่ม
เร็วๆเดี๋ยวบอแบนะบอแบทำไง
สมทบทุนโครงการ
เออ
ค่ายเยาวชน
ตี
พระราชดำริถึง
เฮ้ยพัง
ห้าพัน ห้าพันต้อง
บ๊ายบายก่อนดิ
ไป เจนคิวเทนสูตรใหม่ที่มากกว่าเดิมเพราะเพิ่มคอลลาเจน
สวัสดีครับ เออ
ให้คุณได้มากขึ้น
ไปแหละ
สกอตคอลลาเจนคิว
บ๊ายบาย
คุณเคยออกเดท
ไหน ไปแล้วบ๊ายบายแล้ว